มาคุณผู้ชมครับผมแก้มือซะหน่อยครับกับกิจกรรม Token Collection ครับผมนะ 22UCL นะครับคลิปที่แล้วครับผมนะใครยังไม่ได้ดูไปดูซะทุกคนครับผมบอกเลยว่าผมเจ็บแค้นมากสำหรับกิจนี้ที่อันที่จริงเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้เจ๊งแบบขี้เหร่อะไรด้วยครับผมนะก็ถือว่ากลางๆนะฮะแต่แบบเห็นโพสต์เห็นนั่นเห็นนี่แบบ ต้องแก้มือซะหน่อยทุกคนครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้ครับผมขอจัดเพิ่มนะครับอีก1รอบทุกคนครับ 10,000 บาท1 ล้านแคสผมแลกเลยคุณผู้ชมครับ มาเราไม่ค่อยได้มาซ้ำกิจเท่าไหร่นะแต่กิจเนี้ยรู้สึกว่าต้องเอานะครับแล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นตัวนี้ไว้นะครับก็เหลืออีกประมาณ3อันก็น่าจะครบแล้วนะครับมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับมาเลยครับอันนี้คือตัวแรกครบนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ลุยเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมกิจนี้นะครับรอบนี้ผมขอสัก 1.5 ล้านขึ้นได้ไหม คลิปที่แล้วบอกว่าล้านหนึ่งมันล้านหนึ่งจริงๆไง คลิปนี้ขอสัก 1.5 ล้านแล้วกันคุณผู้ชมครับหรือถ้าเกิดว่าได้มากกว่านั้นก็ดีนะครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้ได้การ์ดอะไรมันดิดเหรอ อ่ะโอเคครับมาเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับ ลุยครับ รอบนี้ผมขอ200ได้ไหม มาครับ โอ้โหได้5ว่ะคุณผู้ชม มาครับลุยกันต่อคุณผู้ชมครับ รอบที่แล้วผมได้ใบนี้แค่2ใบเองนะฮะ เหมือนมันจะแบบดวงดีนะฮะแต่สุดท้ายก็เรียบร้อยครับเกลือ นี่ครับ เรียกได้ว่าบุญบารมีเก่าจากอันเดิมคุณผู้ชม
A few moments later.
อ่ะเงินผมมีอยู่ 1,110,000นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้วิธีนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะวิธีอย่างนี้แล้วกันนะมันจะได้แบบเร็วๆนะครับคุณผู้ชม รอบนี้ครับทำเวลาหน่อยครับ เพราะว่าเงินก็น่าจะไม่ได้หนีกันเยอะทุกคนครับจากรอบที่แล้วนะฮะประมาณ 170,000 180,000 ป่ะ ประมาณนี้นะครับอ่ะก็นั่นแหละครับประมาณนี้เลยนะครับการ์ดครับผมหน้าตาประมาณนี้ทุกคนมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเหมือนเดิมนะครับตามธรรมเนียมฮะเราต้องล้างซวยนะครับคุณผู้ชม โอ้ใบนี้ได้4ใบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์การ์ดไปในตัวนะจะได้แบบดูแบบลื่นตาหน่อยนะครับ โอเคการ์ดไม่สำคัญครับเอาออกให้หมดครับ110อย่างเงี้ยผมจะเปิดแบบทีเดียวเลยแล้วกันครับคลิปนี้43ชิ้นครับผม let's go มาผมมีความเชื่อว่ามันต้องได้คุณผู้ชมจริงๆ 1.5 ล้านนะครับไม่น่ายาก ไฟน่าจะไฟด้วยครับใบนี้ สปอตไลท์ครับโอ้โห ถือว่าจบตรงนี้นะครับให้มันจบที่ตรงนี้ครับจอห์นสโตน2ตัวนะครับ แล้วทำไมตัวนี้มันขึ้น2ตัวอย่างเงี้ยอ๋อน่าจะคนละใบป่ะการ์ดคนละใบกันนะครับ อ่ะก็ไม่ไฟครับเคลียร์ต่ออีกนิดนึงครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะหยิบตัวนี้มาด้วยแล้วกันครับนี่ฮะ3 ถึง 5นะครับ มาดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่มันเป็นการ์ดออครับรอบที่แล้วก็แบบไม่ได้ดีเดย์อะไรหรอกทุกคน นะครับได้ก็ได้ตัวบั๊กสำหรับรอบที่แล้วครับเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดไอ้พวกแบบการ์ดสำคัญสำคัญแล้วกันครับขออีกสักรอบคุณผู้ชม TY ครับผมโอ้โหไม่ใช่ TY ด้วย แฟรงค์แลมพาร์ดครับ 3,000 เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม มันเป็นการ์ดออครับลุ้นยากหน่อยฮะ ที่เหลือก็จะประมาณนี้ทุกคนครับไอ้พวกนี้ผมข้ามไปแล้วกันนะขอเปิดเป็นบวก5แล้วกัน รอบที่แล้วจำได้เลยว่าได้ตัวอะไรนะเลาตาโร่ไหมใช่ไหม เลาตาโร่มาติเนสนะครับ มาขอสัก 50,000 หน่อยแล้วกัน นะครับการันตีบวก5ครับ ไฟแน่นอน อย่าบอกนะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเมสซี่เหรอ เมสซี่ 40,000 ก็ ไม่น่าต่างเท่าไหร่คุณผู้ชม นึกว่าจะแพงกว่านี้ครับ 40,000 M ครับ114ครับเรียวเนลเมสซี่ครับตอนแรกคิดว่าเราตาโร่จะมาอีกใบนะฮะ TOTY คุณผู้ชมครับมา ลุยครับ ขอ TY ใหญ่ขอ TY ใหญ่ครับ อย่าได้จบๆนะ โอเค แต่เหมือนเป็นตัวนอมินีหรือเปล่าเนี่ยวินนี่เหรอ วินนี่ปะ วินิซิอุส 29,000 ครับ อันนี้เหมือนเป็นตัวนอมินีทุกคนครับแต่ก็ราคาถือว่าใช้ได้ครับ 29,000 30,000 นะกลมๆให้ครับวินิซิอุสครับ ขอแบบใน 22 UCL ได้ไหม <laughs> สำหรับวินิเนี่ยราคานี่คือหวบลงมาเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ต่ำสุดเนี่ยคิมมินแจอยู่ที่ประมาณ 50,000 ครับแต่เป็น 50,000 ที่แบบขายออกนะ เพราะว่าตัวที่แล้วเนี่ยผมก็ขายไปแล้วนะครับ แต่ขอไม่เอาคิมมินแจแล้วกันผมเอาแฮร์รี่เคนแล้วกันฮะเอาแฮร์รี่เคนเข้ามาแล้วนี่ เอาเป็น เฮ้ยมันขาดตัวไหนไปหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นรูเบนดิอาสแล้วกันครับ โอ้แต่รูเบนมัน116ใช่ไหม ผมกลัวมันเปิดได้ตัวเดิมจังเลย อ่ะไม่เป็นไร นะครับลองตัวใหม่ๆบ้างครับ เดี๋ยวคิมมินแจมันออกมาอีกครับกลัว <laughs> หลอนไปหมดแล้วเนี่ย นะครับ มาดูครับผม อุ้ย ฟานไดเหรอก็ไม่ได้แพง 6-7 หมื่น 40,000 ละด้วยครับนะตอนนี้ครับ เวอร์จิลครับคุณผู้ชม เวอร์จิลฟานไดแต่การ์ดสวยนะคุณผู้ชมครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นบวก8นี่คือแบบโอ้โหมันต้องแบบมันต้องลั่นมันต้องสวยมากแน่ๆครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลาสนี้นะครับเดี๋ยวมีแน่นอนทุกคนสำหรับการ์ดคลาสนี้นะฮะอ่ะที่เหลือการ์ดบวก8อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไปนี้ทิ้งแล้วกันคุณผู้ชม มันแบบ มันดูขวางหูขวางตายังไงไม่รู้อ่ะ เปิดไปก่อนแล้วกันครับถือว่าเป็นการล้างสวยอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โอเค นี่ครับตัวบั๊กไปเลยครับผมไม่คัดด้วย ตื่นเต้นมากเฮ้ยตัวนี้ก็ได้นะคลีชาเนี่ย นะครับการ์ดบวก8เดี๋ยวเริ่มจากใบไอ้นี่ก็ได้มาดริดไหมมาดริดใบนี้แล้วกันนะครับแต่รอบนี้ได้4ใบนะครับรอบก่อนผมจำไม่ได้ครับ ว่าได้กี่ใบครับ มาดูครับคุณผู้ชมตื่นเต้นว่ะ เหมือนแบบได้มีโอกาสได้แก้มือสักรอบอะไรเงี้ย สเปนครับเซนเตอร์แบ็ก FA เหรอ free agent ครับ อีริกาเซียครับผม ก็โอเคอยู่ครับเพราะรอบที่แล้วเหมือนจะไม่ไฟเลยนะครับสำหรับมาดริดเนี่ย ปีเอ้ย โอ้โห อ่ะต่อครับ 100M มาเลยครับ เฮ้ย ปีเดิมอ่ะแต่ไฟครับสเปนอีกแล้ว LW ไบรอันกิวครับบวก7บวก8ก็ไม่แพงคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะลุยต่อครับคุณผู้ชม เหมือนรีบนะแต่ที่จริงไม่ได้รีบนะโอ้โห5ถึง8ครับผม stat 99ครับคุณผู้ชมครับ เหมือนกิจนี้มันขายแบบ Returnes นะครับหรือว่าเนี่ยไอตัวนี้ RTN ทุกคนจะแบบออกบ่อยหน่อยครับ ผมได้มีโอกาสไปสอดส่องแบบพี่จอนพี่ไวมาแล้ว นะครับ ออกยังบ่อยนะครับ ฝรั่งเศสครับผมโอ้โหประตู ฮูโกยอริสครับ เอ้ยบวก8อยู่ครับแต่ 30,000 ครับ 30,000 ว่ะคุณผู้ชม ต่อครับ LN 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 22เฮ้ยไฟอยู่ เฮ้ย โอ้โหแบ็กซ้าย เลเวอร์คูเซ่นครับ บวก7บวก7ลุยครับ <laughs> ไม่ได้รีบนะคุณผู้ชมคลิปนี้ เฮ้ยไม่เห็นเลย
Nope.
โอ้โหไม่เห็นจริง โอ้ใบสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะไปเลยครับ ไฟสักใบไป RTN ครับ
Nope.
โอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่แพงเลยครับมันจะถึง10 นาทีไหม การ์ดมันนิดเดียวเองนะครับ โอ้โหพี่ออกอย่างนี้เลยเหรอ นี่ผมมาแก้แค้นหรือผมให้มันมาย้ำแค้นวะ อันนี้อีก10,000นะคุณผู้ชม ผมยังไม่เห็นวี่แววว่ามันจะคุ้มเลยนะเนี่ย 1.5 ล้านนะครับไอ้หลักแสนมาหรือยังไม่มาใช่ไหม ยังไม่มีวี่แววเลยครับรอบที่2เนี่ย โอเคโอ้ยเวนอังกฤษ โอ้โหแอชลีโคขอบวก8ขอบวก8ก่อน บวกโอ้โหจะได้ใช้อยู่แล้วจะได้ใช้อยู่แล้ว บวก8ก็ไม่ได้มันไม่ได้แพงมากทุกคนประมาณ6ป่ะ 4 5 6 แสนประมาณนี้ครับแต่มันได้ใช้ไง เหลือการันตีทั้ง2ใบ นี่คือหลักแสนยังไม่มาเลยนะ ไม่มาจริงๆคุณผู้ชมครับ LN ได้ไหม มาดริดก็ได้ นะครับขอร้องละ มา ถ้าเกิดว่าเจ๊งอีกผมจะยอมแพ้แล้วกันครับ สำหรับกิจนี้ครับ ฮอลแลนด์เสียบไม่ใช่ครับเฮ้ยไลกาดเปล่าแฟงไลกาดไลกาด คุณหลอกดาว <laughs> CDM มันต้องไลกาดหรือเปล่า พี่ชาย CDM ฮอลแลนด์ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากไลกาดสิ พี่ชายเอาอะไรให้ผมเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมครับผมคัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แต่รอบนี้เหมือนผมจะพิถีพิถันขึ้นนิดนึงนะครับ จะคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ใบนี้ทุกคนครับผมถ้าเกิดว่าใบนี้ออกแสน200,000หรือ300,000เนี่ย แตก อันที่จริงมันต้องเป็นล้านนะฮะ เพราะว่าตอนนี้หลักแสนคือไม่มีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดเนี่ย ไม่มีเลยครับ เฮ้ยภาวนาครับคุณผู้ชมครับ ขอให้ไม่เจ๊งแล้วกัน เพราะว่านี่คือรอบที่2ทุกคนครับ ผมไม่อยากโดนย้ำแค้นเลยว่ะนะครับ กับกิจกรรม 22 UCL นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเจ๊งจริงผมก็จะยอมซีโรยราบโดยดีนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ 22 UCL ใบนี้ใบเด็ด มาครับ ใบสุดท้าย ขอร้องประเทศดีๆก่อน สเปน เซนเตอร์แบ็กรามอสแต่ก็ไม่ได้แพงมาก 500,000ครับ <laughs> อย่างนี้เรียกแตกไหม แตกว่ะคุณผู้ชม เหมือนจะแย่กว่ารอบที่แล้วว่ะ นะครับ 500,000ครับอ่ะมารวมยอดกันนะครับโอ้โห เฮ้ยยับนะ ยับจริงๆทุกคน โอ้โหแฟงไรกาดไม่ได้เหรอ ใครเห็นก็ว่าไรกาดนะเว้ยคุณผู้ชม ใช่ไหม CDM ฮอลแลนด์อ่ะ ใครเห็นก็ว่าไรกาดเนี่ย โอ้โหพี่ชาย